สวัสดีค่ะ บ้านไร่ปลายเขาคือเก่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะพี่น้องคะ อันนี้วิธีห่อเพื่อความสดของหน่อเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิห่อใส่ใบตองหนึ่งชั้นก่อนนะคะ หุ้มรากค่ะพี่น้อง แล้วก็เอากระดาษมาห่ออีกชั้นหนึ่งนะจ๊ะ มื้อนี้ส่งไปไกลจ้า แพร่นะคะ แพร่ ก็เลยต้อง ประมาณ 2 มื้อนะคะ 2 มื้อ อันนี้ห่อใส่ใบตอง มัดหนึ่งกะมัดละ 50 นะคะ 50 ถึง 55 จ้ะ เผื่อไว้เนาะพี่น้อง สั่งกับเฮานี่ ถ้าหน่อเสียหายนะคะ ในขณะขนส่ง ได้รับหน่อปุ๊บ ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอส่งให้ในไลน์หรือว่าในเพจบ้านไร่ปลายเขานะคะพี่น้อง เคลม 100% ค่ะ เคลมให้ฟรี 100% นะคะ ว่าแต่ได้รับจากพัสดุจากพนักงานปุ๊บเราก็ถ่ายนะคะ บ่แม่นว่าได้รับแล้ว 2-3 มื้อ เอาไปปลูกแล้วตายแล้วแจ้งมาสิ เฮาบ่เคลมให้เนาะค่ะ เราจะรับผิดชอบก็คือหลังจากการขนส่งถึง แล้วก็ถ่ายรูปให้เฮาเบิ่งตั้งแต่แกะกล่องพู้นล่ะค่ะพี่น้องคะ นะคะ อันนี้จะเป็นคัตเตอร์ขาวค่ะ สวยๆ นะคะ มีรากนะคะ หน่อกะพู้นนะคะ หลายกว่าคืบหนึ่งนะคะ ก็คือหน่อเพิ่นพร้อมที่จะแตกแล้วนะคะ ปลูกปุ๊บก็ติดเลยนะคะ ค่ะ อันนี้เฮาแพ็คกันมื้อนี้ 8,000 หน่อค่ะพี่น้อง เที่ยงคืนแล้วนะคะ ก็ใกล้สิแล้วแล้วจ้ะ ใกล้แล้วล่ะ เหลือประมาณ 1,000 หน่อนะคะ ขออนุญาตแพ็คต่อก่อนเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ทุกออเดอร์นะคะ แล้วก็ที่มาเบิ่ง มาติดตาม มากดไลค์ให้นะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ บ่มีพี่น้องกะบ่มีมื้อนี้เนาะค่ะ สนับสนุนบ้านไร่ปลายเขานะคะ กะขอกราบขอบพระคุณทุกๆ ออเดอร์ ทุกๆ บ้าน ทุกๆ ท่านนะคะ อยากปลูกกะโทรมาปรึกษาเฮาได้นะคะ บ่สั่งบ่เป็นหยังจ้ะพี่น้องคะ ไม่สั่งไม่เป็นไรนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ